เรียน คณะกรรมการประเมิน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า นายรัฐกร ประธาน ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบุณฑริก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานี รับผิดชอบพื้นที่ สกร.ตำบลโนนค้อ อำเภอบุณฑริก ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา จบจากโรงเรียนพิจิตราพิทยา อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ระดับปริญญาตรี จบจากมหาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการทำงาน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน สรุปผลการปฏิบัติงานพอสังเขปตามตัวชี้วัด หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน รับผิดชอบนักศึกษาภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดสิบหก คน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต ลงทะเบียน สิบ คน เข้าสอบ เจ็ด คน ขาดสอบ สาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบ สอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาค ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงทะเบียน แปดสิบหก คน เข้าสอบ เจ็ดสิบเอ็ด คน ขาดสอบ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดห้าห้า นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ เจ็ดสิบ ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับนักศึกษา โดยมีการกำหนดช่วงวันเวลาที่ชัดเจน ประกอบด้วยโครงการที่สกร.อำเภอบุณฑริกดำเนินการจัด และสกร.ตำบลดำเนินการจัดกิจกรรมให้นักศึกษาเข้าร่วมโครงการ สอง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวน แปดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผลดำเนินงานตามเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จำนวน ห้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผลดำเนินงานตามเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน ห้า กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย ตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน หก การศึกษาตามอัธยาศัย ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดประชาชน อำเภอเคลื่อนที่ พอ สว กลุ่มเป้าหมาย หนึ่งร้อย คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เจ็ด หน้าที่อื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานบุคลากร งานอาคารสถานที่ งานประกันคุณภาพภายใน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ งานศูนย์เพื่อบริการให้คำปรึกษาแนะนำ คุณลักษณะในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน พัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถของตนเองอยู่เสมอ รวมทั้งการศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย อีกทั้งยังประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน ตั้งใจทำงาน ประสานงานและให้ความร่วมมือกับบุคลากรในองค์กรเป็นอย่างดี เพื่อให้งานนั้นๆออกมามีคุณภาพที่ดีที่สุด ขอบคุณครับ